นะครับจองบัตรไว้ หางบัตรเก็บไว้ดีครับของรางวัลตั้งอยู่บนเวทีศรรามแล้วครับพี่น้อง ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับมีด้วยกันทั้งหมดสิบรางวัลด้วยกัน นี่ครับ ฉากนี้ชมบทบาทจากผู้นำทีมงาน พระเอกศรรามเหล็กกล้ารุ่งท่าเรือไร่ลำระบำม้านะครับ เมื่อคืนทำการแสดง อยู่ที่อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบเลิกแล้วก็ต้องเดินทางเข้ากรุงเทพ บันทึกเทปรายการคิดซ่านะครับกับน้องหนุกเกียร์นี่ครับพี่น้อง ก็คอยติดตามชมกันครับ เดี๋ยววันที่หกพฤษภานี่ครับ นี่ครับรายการเดอะเกตนะครับนี่ครับตีสนิทคนดังทางช่องแปดนะครับพี่น้อง วันที่หกก็ติดตามชมจะได้พบกับพระเอกศรรามของเรา และเมื่อวันที่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมานี่ครับพี่น้องก็ชมแล้วครับนี่ รายการชีวิตดีดีของศรราม พร้อมด้วยพระเอกน้องเอส นี่ครับและอีก สามดาวตลกนี่ครับ สองพระเอก ขี่ม้า ควงทวนควงมีดนี่ครับ สามดาวตลก ขี่หมูควงมีด นี่ครับ ไม่ว่าจะขี่ม้าหรือขี่หมูครับ แต่ถ้าหากว่าการเต้นนะครับตามจังหวะ บรรเลงปี่พาทย์ของคุณสมานบุญจันทร์นี่มองขึ้นมาแล้วพี่น้องก็ดูสวยงามครับนี่ วันนั้นร้องฮีพอร้องอูดคนชื่ออูดมาหาบอกเรียกทำไมนี่ครับ นี่ครับ เหตุการณ์ในท้องเรื่องเกียรติศักดิ์ทหารเสือจะเป็นไปอย่างไรครับมนรักดวงแก้วกำกับการแสดงศิลปินเรายังอยู่กันเยอะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะได้พบกับนางเอกผู้นำทีมงานน้องน้ำเพชรนี่ครับ และก็พระเอกน้องบิ๊กและอีกหลายๆท่านด้วยกันครับหลานสาวดวงแก้วน้องปอยนะครับนี่ ก็คอยติดตามครับศิลปินเรายังอยู่กันอีกเยอะนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็รู้ว่าใครเต้นไหวไม่ไหวพี่น้องมองขึ้นมาก็จะรู้เลยครับว่าใครจะอ่อนล้าเนี่ยครับ เออเอานี่ชักไม่ไหวแล้วไงยืนเมื่อยกันเนี่ย เฮ้ย ฮะ เออ นี่ครับ สำหรับคืนวันพรุ่งนี้ก็อยู่ในเขตอยุธยาครับพี่น้อง และวันที่ยี่สิบสี่ก็ไปจังหวัดพิจิตรนี่ครับ งานการแสดงของเรามีกันตลอดเดี๋ยวเดือนพฤษภาครับยังว่างอยู่อีกสองคืนครับ คืนวันที่สี่กับยี่สิบเก้าพฤษภาครับพี่น้อง เจ้าภาพใดสนใจก็ติดต่อกันได้